สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Healthy Lucky ค่ะ วันนี้เราจะมา present ในหัวข้อ Good Health and Well-being ค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ หนึ่ง นางสาวพรณพัฒน์แจ้งสามสี สอง นางสาวพิมรพัฒน์ชีวิโรจน์ สาม นางสาว Janthnipa ฝอยฝน สี่ นางสาวมนทาทิพย์โอสถพันธ์ ห้า นางสาวณัฐทินันเหล่าชัย หก นางสาวอริศราสัมมทรักษ์ เจ็ด นางสาวกมลวรรณเก่งเขตวิทย์ แปด นางสาวกิตยากรดาวงศ์ และ เก้า นางสาวขัตติยาพรบินไทยสงฆ์ค่ะ
Project Topic หัวข้อแรกนะคะ Concept Theme Good Health and Well-being Project Intent เทคโนโลยีที่ทันสมัยช่วยให้ชีวิตและสุขภาพดีขึ้น Sample Type การสัมภาษณ์ผู้ใช้ User Interview ผลการสัมภาษณ์ คำถามปลายปิด หนึ่ง คุณอายุเท่าไหร่ คำตอบ อายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปี สอง ใช้เวลากับหน้าจอมือถือเฉลี่ยวันละกี่ชั่วโมง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน สาม ตอนนี้คุณทำอาชีพอะไร นักศึกษา สี่ คุณออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่ครั้ง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ห้า คุณใช้แอปพลิเคชันที่เป็นตัวช่วยในการออกกำลังกาย หรือการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพหรือไม่ ใช้ส่วนมากจะเป็นแอปพลิเคชันสุขภาพ ที่สามารถติดตั้งในโทรศัพท์มือถือ หก ในแต่ละเดือนได้ค่าครองชีพต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ สามพัน ถึง หกพัน บาทต่อเดือน เจ็ด คุณมีปัญหาด้านสุขภาพบ้างหรือไม่ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาทางด้านสายตา ต่อมานะคะเป็นคำถามปลายเปิด หนึ่ง คุณคิดว่าการใช้เทคโนโลยีมากเกินไปส่งผลกับสุขภาพคุณอย่างไร คำตอบมีปัญหาในเรื่องของสายตา ส่งผลเสียทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิต สอง คิดว่าถ้าเล่นหรือเข้าโซเชียลเป็นเวลานาน มีผลกระทบอะไรบ้างไหม ส่งผลเสียทางสายตา การบริหารจัดการเวลาแย่ลง ส่งผลให้เสียสมาธิได้ สาม คุณมีวิธีการจัดการกับผลกระทบอย่างไร การใส่แว่นกรองแสงจะช่วยลดแสงสีฟ้าที่จะกระทบกับสายตาเราได้ แบ่งเวลาการใช้โทรศัพท์ พักสายตาเป็นบางเวลา สี่ ทำไมคนบางกลุ่มถึงยังเข้าไม่ถึง การได้รับคำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพราะคนบางกลุ่มอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญของสุขภาพมากพอ อาจจะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันดีอยู่แล้ว ทำให้ยังไม่เข้าใจถึงปัญหาของเรื่องสุขภาพ ห้า แล้วถ้าคุณสามารถสร้างแอปพลิเคชันได้ คุณอยากแก้ไขอะไรหรือเพิ่มอะไรจากที่มีอยู่แล้ว ก็อยากจะให้เป็นแอปที่สามารถใช้งานได้ง่าย ให้ทุกคนเข้าถึงได้ สามารถปรึกษาสอบถามเรื่องโรคต่างๆได้ เช่น น้ำหนักที่เกินมาตรฐานก็ไปปรึกษาเพื่อรับคำแนะนำที่ถูกวิธีในการลดน้ำหนัก หก คุณคิดว่าเหตุใดคนส่วนใหญ่ถึงหันมาออกกำลังกายมากขึ้น เนื่องจากเทรนด์การออกกำลังกายกำลังมาในช่วงนี้ หรืออาจจะเพราะว่างจากสถานการณ์โควิด ทำให้ไม่สามารถออกไปไหนได้สะดวกเหมือนเมื่อก่อน จึงหันมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองกันมากขึ้น เจ็ด มีแอปพลิเคชันหรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับสุขภาพที่คุณสนใจหรือไม่ ส่วนมากก็จะเป็นแอปพลิเคชันสุขภาพที่ติดตั้งในมือถือ ที่สามารถติดตั้งได้ในโทรศัพท์มือถือ เช่น แอป Nike แอปหมอพร้อม แอป ด็อกเตอร์ มี
นี่คือหลักฐานจากการสัมภาษณ์จากผู้ใช้ทั้งหมดค่ะ โดยเราวิดีโอคอลสัมภาษณ์ มีทั้งจดบันทึกและบันทึกเสียงค่ะ เพื่อใช้ในการบันทึกข้อมูลค่ะ
Define ความต้องการของผู้ใช้ Need Statement Transcript ผลเสียทางด้านสายตา รบกวนการนอนหลับ ผลเสียทางด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจ ไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ยังไม่เห็นความสำคัญของสุขภาพมากพอ ความเหลื่อมล้ำด้านสาธารณสุข ข้อมูลด้านสุขภาพไม่มากพอ อยากมีสุขภาพที่แข็งแรง สร้างความมั่นใจ ออกกำลังกายตามเทรนด์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปวดหัว Define ความต้องการของผู้ใช้ Need Statement Data Cluttering เทคโนโลยีส่งผลเสียต่อสุขภาพ ห่างไกลความเจริญ ข้อดีของการออกกำลังกาย Define ความต้องการของผู้ใช้ Need Statement Insight and Need Insight ฉันมีปัญหาด้านสุขภาพที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยี Need ฉันต้องการเทคโนโลยีที่มีความสะดวกสบายและปลอดภัยกับร่างกาย
ชื่อผู้ใช้นะคะ เจนนี่ ข้อมูลด้านประชากรศาสตร์ เพศ อายุ อาชีพ และที่อยู่อาศัยนะคะ อายุ ยี่สิบ ปี เพศหญิง อาชีพ นักศึกษา ที่อยู่อาศัยนะคะ ปทุมธานี ข้อมูลด้านพฤติกรรม อารมณ์ ความคิด ปัญหา และอุปสรรคนะคะ เป็นคนรักสุขภาพ มีนิสัยร่าเริง เข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะ ความท้าทาย ปัญหา และความยุ่งยากนะคะ จะทำอย่างไรให้คนหันมาออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น มีความสะดวกสบาย เอื้ออำนวยกับเราในยุคโควิดค่ะ ความยุ่งยาก เพราะด้วยยุคนี้เป็นยุคโควิด ออกไปไหนไม่ได้ คนส่วนใหญ่มักจะอยู่กับหน้าจอมือถือมากเกินไปค่ะ ข้อมูลด้านจิตวิทยา ความสนใจ วิถีชีวิต สิ่งที่ชอบ และสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ สิ่งที่ชอบ หนึ่ง ชอบไปทะเล สอง ชอบออกกำลังกาย สิ่งที่ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบกินเผ็ด แรงจูงใจและความปรารถนา ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้ชีวิตและสุขภาพที่ดี ความปรารถนาคือ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ Needs ต้องการให้คนรักรักสุขภาพมากยิ่งขึ้น Insight คือการที่มีแอปพลิเคชันในเรื่องการออกกำลังกายและมีความรู้เพิ่มเติม ผู้และผู้ที่ไม่มีความรู้เพิ่มเติมค่ะ ไอเดีย การหาไอเดียที่หลากหลาย ทำระบบแอปเสื่อมต่อร่างกายต่อนาฬิกา แอปที่ออกแบบมาด้วยทันสมัย แหล่งรวมสายด่วน แนะคำแนะนำปฐมพยาบาลเบื้องต้น ระบบแจ้งโรคต่างๆค่ะ ระบบตอบสนอง และอธิบายด้วยเสียง ระบุตำแหน่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับโรคต่างๆ เล่นมือถือนานเกินไปจะแจ้งเตือนและทำและทำท่าบริหารดวงตาง่ายๆ แนะนำยูทูบเบอร์หรือเทรนเนอร์ใน YouTube ให้สามารถออกกำลังกายออกกำลังกายตามได้ค่ะ Site Your Consent นะคะ แอปพลิเคชันเพื่อการดูแลรักสุขภาพและประเมินเบื้องเบื้องต้นค่ะ ก่อนไปโรงพยาบาลค่ะ
ในส่วนของ prototype นะคะ หรือว่า การสร้างต้นแบบนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ Storyboard ค่ะ โดยเรานะคะได้เล็งเห็นว่า เวลาที่เรารู้สึกเจ็บป่วย หรือว่าต้องการที่จะพบแพทย์เนี่ยบางครั้งนะคะ เราต้องจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการจราจรติดขัด หรือว่าการใช้เวลาที่มากเกินไปบนท้องถนนนั่นเองค่ะ เมื่อถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยบางครั้งเรานะคะ ก็ต้องรอพยาบาลหรือว่าคุณหมอค่ะ เพื่อตรวจอาการรักษาโรค ซึ่งบางครั้งนะคะ มันเป็นโรคที่เราสามารถรักษาได้ด้วยตนเอง หรือว่าสามารถประคองอาการรับประทานยาเองได้ค่ะ แต่ว่าในส่วนนี้นะคะ บางครั้งเราก็ไม่มีความรู้มากพอค่ะ ที่จะ เอ่อ เลือกใช้อะค่ะ ว่าเราเราควรที่จะใช้ยาตัวไหนเป็นตัวรักษาค่ะ ซึ่งระหว่างนั้นนะคะ ก็เกิดไอเดียค่ะ คิดที่จะทำแอปสำหรับการดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้น การใช้ยา แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้คิดนะคะ จนมาเป็นแอปพลิเคชัน Doctor Save You นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวแอปนะคะ เรานะคะก็ได้เอ่อใส่เนื้อหาที่จำเป็นนะคะ เกี่ยวกับอาการของโรค การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ยา แล้วก็สมุนไพรนะคะ ต่างๆ มากกว่า สองร้อย รายการเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถเลือกดูอาการเจ็บป่วยตามส่วนต่างๆของร่างกายที่เกิดอาการได้นะคะ เช่น ศีรษะ ลำตัว หรือว่ารวมไปถึงส่วนล่างนั่นเองค่ะ สามารถที่จะค้นหาเนื้อหานะคะ ได้ตามคำที่เราเซิร์ชไปค่ะ มีเมนูลัดนะคะ สำหรับดูวิธีการปฐมพยาบาลจากเหตุฉุกเฉิน แล้วก็ยังมีระบบสมุดบันทึกสุขภาพนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถบันทึกสุขภาพของตัวเอง แล้วก็สมาชิกครอบภายในครอบครัวเอาไว้ได้นั่นเองค่ะ มีระบบปฏิทินนะคะ เพื่อที่จะย้อนดูว่าประวัติสุขภาพของตัวเองแล้วก็ครอบครัวในช่วงระยะเวลา เอ่อ สัปดาห์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อ เอ่อ สามารถติดต่อแอดมินหรือว่าสามารถเรียกรถพยาบาลโดยตรงได้นั่นเองค่ะ
ค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ ห้า การทดสอบไอเดียค่ะ ซึ่งเรานะคะได้สอบถามความคิดเห็นของคนที่เราเคยไปสัมภาษณ์จากครั้งที่แล้วนะคะ ทั้งหมด สิบ ท่านด้วยกันค่ะ มาฟังความคิดเห็นของท่านแรกกันเลยนะคะ ท่านแรกค่ะ เห็นด้วยนะคะ เพราะถ้ามีปัญหาสุขภาพ ก็จะสามารถสอบถามจากแอปได้เลยค่ะ สองนะคะ เห็นด้วย เพราะจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงติดโรคอื่นในสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาล แม้กระทั่งคลินิกค่ะ จะได้รู้เบื้องต้นก่อนว่าเราเป็นอะไร ควรจะไปพบแพทย์ไหม คนที่สามนะคะ เห็นด้วย เพราะสามารถช่วยประเมินอาการได้ว่าเราเป็นอะไร ท่านที่สี่นะคะ เห็นด้วย เพราะเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคดิจิตอลที่จะต้องการความรวดเร็วเข้าถึงได้ง่าย และใส่ใจปัญหาสุขภาพ และพัฒนาแอปพลิเคชันดูแลสุขภาพมาให้ใช้งานได้สะดวกสบายผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ ท่านที่ห้านะคะ เห็นด้วย เพราะความต้องการที่อยากจะรักษาสุขภาพมีมากค่ะ ท่านที่หกนะคะ เห็นด้วย เพราะสถานการณ์ตอนนี้การที่มีแอปพลิเคชันไว้คอยให้คำปรึกษาสุขภาพทำให้เรารู้สึกสบายใจและสะดวกขึ้นค่ะ ท่านที่เจ็ดนะคะ ไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ บางทีแอปพลิเคชันมีข้อจำกัดในการใช้ อาจจำเป็นต้องมีเน็ตถึงจะเข้าใช้งานได้ค่ะ ท่านที่แปดค่ะ เห็นด้วย เพราะความสะดวกเราสามารถตรวจสอบสุขภาพเบื้องต้นและได้รับคำแนะนำขั้นพื้นฐานได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ ท่านที่เก้านะคะ เห็นด้วย เพราะจะช่วยให้ไม่เสี่ยงผลเสียที่จะเกิดการดูแลสุขภาพแบบผิดๆค่ะ มีการให้คำปรึกษาจะทำให้ดูแลสุขภาพได้ตรงจุดค่ะ ท่านที่สิบค่ะ ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะแอปพลิเคชันอาจจะสะดวกต่อวัยรุ่น แต่สำหรับคนสูงอายุไม่สามารถที่จะใช้งานได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่เข้าใจในการใช้งานของแอปพลิเคชันค่ะ สรุปผลการทดลองแอปพลิเคชันให้คำปรึกษาและคำแนะนำปัญหาสุขภาพนะคะ ท่านที่เห็นด้วยมีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และท่านที่ไม่เห็นด้วยนะคะ มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พวกเรากลุ่ม Healthy Lucky ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ